การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามข้อตกลง ตัวชี้วัดคะแนนการประเมิน และเกณฑ์การตัดสิน ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้เข้ารับการประเมิน นายวิชิต อินนันชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสองแควใต้
ผลการดำเนินการ ด้านที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมทุกภารกิจหลักของสถานศึกษา มีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีองค์ประกอบถูกต้อง สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนทุกคนได้เรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผ่านการประเมินตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลการทดสอบระดับชาติปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีระดับคะแนนที่สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูมีความรู้ความเข้าใจ มีส่วนร่วมนำหลักสูตรไปใช้ได้อย่างเหมาะสม สถานศึกษามีแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีหลักสูตรที่ทันสมัย ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสองสี่ มีความพึงพอใจในระดับมากขึ้นไป มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ปฏิบัติการสอน แปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วัดประเมินผลตามแผน ส่งผลให้นักเรียนร้อยละ แปดสิบห้าจุดแปดห้า มีผลการเรียนตามที่สถานศึกษากำหนด ร้อยละ แปดสิบห้าจุดศูนย์สาม มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบสี่จุดหกสอง มีผลการประเมินการอ่านการเขียนการสื่อสารการคิดคำนวณ ระดับดีขึ้นไป ครูจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการริเริ่มพัฒนา ส่งเสริมสนับสนุน ให้ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีตามความถนัดความสนใจ ติดตามประเมินผล รายงานผลและปรับปรุงพัฒนา นักเรียนสามารถใช้สื่อ เทคโนโลยี ศึกษาหาความรู้ได้ ครูผลิตสื่อใช้สื่อ รายงานและพัฒนาสื่อที่ตรงกับความต้องการของผู้เรียน สถานศึกษามีสื่อ เทคโนโลยีเหมาะสมทันสมัย มีการนิเทศกำกับติดตาม ส่งเสริมกระบวนการ พี แอล ซี ครูทุกคนได้รับการนิเทศภายในจากเพื่อนครู และผู้บริหารแบบกัลยาณมิตร มีการศึกษาวิเคราะห์วิจัยเพื่อแก้ปัญหา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำผลที่ได้ไปใช้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการส่งเสริมระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้รับบริการด้านการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีผลการประเมินตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัยอยู่ในระดับดีเยี่ยม และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ในระดับดีเลิศ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี บริหารจัดการสถานศึกษาตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับอย่างเคร่งครัด ยึดถือปฏิบัติหน้าที่ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งผลให้นักเรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ ครูปฏิบัติงานด้วยความสุข สถานศึกษามีการบริหารงานเป็นระบบ ทำให้ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย เกียรติบัตรดีเด่นปีที่หนึ่งประจำปี พุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูบุคลากร ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ ผู้เรียนได้รับความรู้บนพื้นฐานความแตกต่างระหว่างบุคคล ครูทุกคนเข้ารับการอบรมพัฒนา สถานศึกษามีข้อมูลสารสนเทศในการพัฒนาครูที่ต่อเนื่อง มีการริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง ผู้เรียนพัฒนาทักษะวิชาการ ทักษะวิชาชีพ ทักษะชีวิต และได้รับรางวัล สองเหรียญทองชนะเลิศ หนึ่งเหรียญทอง และ หนึ่งเหรียญทองแดง ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูมีส่วนร่วมในกิจการนักเรียน สถานศึกษาได้รับการสนับสนุนจากนักเรียนและผู้ปกครอง มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ประการ เพื่อเพิ่มโอกาสความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ภายใต้รัก ห่วงใย ใส่ใจ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ดูแลช่วยเหลือนักเรียนในทุกมิติ ทำให้ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทสถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตสอง ปฏิบัติงานร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา และนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ได้รับความเชื่อมั่นเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียนด้วยนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก โดยความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย นำนโยบายแผนกลยุทธ์สู่การปฏิบัติ สร้างนวัตกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขมีคุณภาพในอนาคต เป็นผู้นำในการบริหารด้วยการทำงานเป็นทีมที่มีเป้าหมายเดียวกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ครูเป็นครูมืออาชีพ สถานศึกษามีรูปแบบในการบริหารตามบริบท โปร่งใสตรวจสอบได้ สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ เป็นที่ยอมรับโดยมีคณะครูจากโรงเรียนบ้านรางพยอม จังหวัดกาญจนบุรี เข้าศึกษาดูงานการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย จัดทำ เอ็ม โอ ยู พัฒนาเครือข่ายความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการครอบคลุมทุกมิติตามเป้าหมายที่กำหนด ครูได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย สถานศึกษามีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ได้รับการสนับสนุนด้านต่างๆ ทำให้ผ่านการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับหนึ่งดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการประสานความร่วมมือกับเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา การบริการชุมชนงานจิตอาสา ทำให้สถานศึกษาพัฒนาอย่างรวดเร็วต่อเนื่อง ทั้งการบริจาคและการระดมทรัพยากรรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง นำความรู้ทักษะนวัตกรรม มาใช้ในการพัฒนาให้นักเรียนมีคุณภาพ ส่งผลให้สถานศึกษาผ่านการคัดเลือกระดับภาค หนึ่งใน ยี่สิบ โรงเรียน ที่เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดนิทรรศการแสดงผลงานระดับชาติ ในการดำเนินงานทั้ง ห้า องค์ประกอบ ข้าพเจ้านำนวัตกรรมรูปแบบ เอส เค ที Model ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ อาร์ โรงเรียนบ้านสองแควใต้ อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง มาขับเคลื่อนกระบวนการทำงาน ภายใต้คุณค่าร่วม อันได้แก่ ช่วยกันคิดช่วยกันทำความสำเร็จเพื่อลูกศิษย์ของเรา ในสโลแกน โรงเรียนบ้านสองแควใต้ สร้างคนดีมีความสุข ซึ่งจะเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลต่อนักเรียนให้มีพัฒนาการอย่างเต็มตามศักยภาพ อันจะส่งผลให้นักเรียนเกิดอัตลักษณ์ นักเรียนสองแควใต้ เป็นคนดีมีความสุข ด้วยความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการเสริมสร้างเติมเต็ม ให้โอกาสลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา อันจะส่งผลให้โรงเรียนอยู่คู่กับชุมชน สืบไป